สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง EZ-Sport นะครับ ครับ วันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมของโรเมลู ลูกากู โรเมลู ลูกากู กองหน้าทีมเชลซี มีแววที่จะได้ย้ายกลับไปวาดลวดลายให้กับทีมเก่า อินเตอร์มิลาน อย่างแน่นอนแล้วภายในสัปดาห์นี้ หลังจากสโมสรดังของเซเรียอา ยอมเพิ่มค่ายืมตัวของนักเตะจนทำให้สิงห์บลูพอใจ และพร้อมเปิดไฟเขียว เดลี่เมล สื่อของอังกฤษรายงานความคืบหน้าการเจรจาระหว่างเชลซีกับอินเตอร์มิลาน ซึ่งติดต่อขอยืมตัวลูกากูกลับไปใช้งานเป็นเวลาหนึ่งซีซั่น ว่าน่าจะใกล้ได้บทสรุปเต็มที่แล้ว หลังจากงูใหญ่ยอมเพิ่มค่ายืมตัวจากที่เสนอมา หก ล้านปอนด์หรือราว สองร้อยหกสิบสอง ล้านบาท เป็น แปดจุดห้า ล้านปอนด์หรือราว สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท บวกกับค่า add-on เรียบร้อยแล้ว โดยทั้งสองฝ่ายจะวิดีโอคอลคุยกันให้รู้เรื่องภายในวันจันทร์นี้ อันหมายความว่าสตาร์ทีมชาติเบลเยียมกำลังจะได้อำลาสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างที่เจ้าตัวปรารถนากระนั้นก็ดีหัวหอกร่างยักษ์จะได้ย้ายทีมแบบยืมตัวเท่านั้น เนื่องจากทอดด์ โบลี่เจ้าของสโมสรใหม่ยังไม่ได้ต้องการเสียดาวยิงค่าตัว เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หรือราว สี่พันสองร้อยหกสิบห้า ล้านบาทไปแบบถาวร แต่ด้วยเหตุที่ตัวของนักเตะอยากย้ายกลับเซเรียอา เขาจึงพร้อมอนุมัติเพื่อผลประโยชน์ของทุกฝ่าย ขณะเดียวกันเชลซีพร้อมปล่อยลูกากูออกจากสโมสร เพื่อเปิดทางให้ราฮิมสเตอร์ลิงย้ายมาจากแมนซิตี้ แม้ถึงขณะนี้เศรษฐีลอนดอนยังไม่ได้ยื่นเรื่องขอซื้อปีกเรือใบสีฟ้า ที่เหลือสัญญากับต้นสังกัดแค่ปีเดียวอย่างเป็นทางการก็ตาม แต่พวกเขาก็ประเมินว่าดาวยิงผิวสีจะมีค่าตัวประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์หรือ สองพันสามร้อยหก ล้านบาท และมีค่าแรงสัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์หรือ สิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง EZ-Sport ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจร่วมสนุก คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ